สวัสดีครับลูกค้าของทางบริษัทเรา ทั้งหลายนะครับ วันนี้นะครับทางผมจะมาแนะนำเครื่องพ่นเครื่องนึงนะครับที่สามารถขายในราชการได้อย่างง่ายแล้วก็มีประสิทธิภาพในการกำจัดแมลงเลยนะครับ ครับผมก็คือเครื่อง SUPERFOG นั่นเองครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับงบประมาณบางอย่างถูกตัด รวมถึงตัวเครื่องพ่นก็ถูกตัดลงมานะครับ บางทีทาง ลูกค้าก็ถามมาว่า เครื่องไหนที่ราคาไม่แพงและคุณภาพดี ที่สามารถเข้าไปขายในทางราชการได้นะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองครับ ที่ชื่อว่า SUPERFOG BW 25 หรือว่าตัว Speed Fog BW 25 นะครับ ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยเป็นโมเดลเดียวกันครับ แล้วก็นำจัดจำหน่ายโดยอย่างถูกต้องตามกฎหมายโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ ครับผมตัวนี้ครับก็เป็นตัวที่มีรูปลักษณ์สวยงามตระการตานะครับ เคลือบด้วย ที่กันความร้อนประมาณ 80% ของตัวเครื่อง ตัวเครื่องก็ทำการเป็นระบบปั๊มมือนะครับ ครับผมตัวเครื่องก็มีความแข็งแรงคงทนอึด สามารถเหมาะสำหรับใช้ในงานท้องถิ่นนะครับ ที่ต้องยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องจะมาพร้อมสายสะพาย ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแท้งใส่ น้ำยา นี่เป็นแท้งใส่เคมี ตรงนี้คาร์บูเรเตอร์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ปั๊ม ตรงนี้ก็เป็นที่เปิดวาล์วน้ำยาไหลนะครับ ตัวนี้ครับก็ ถือว่าเป็นเครื่องที่ ดี เกือบจะที่สุดเครื่องหนึ่งเลยครับ ที่เหมาะสำหรับใช้ในงานกำจัดแมลงแล้วก็มีราคาที่ไม่แพงจนเกินไปครับ ครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวแทงพ่นหมอกควันครับ ตัวเครื่องก็จะมาพร้อมหัว2แบบด้วยกันก็คือพ่นหมอกควันกับพ่นละอองฝอยนะครับ ครับผมพ่นหมอกควันก็ใช้พวกกำจัดแมลงพ่นละอองฝอยก็ใช้พวกทางด้านพวกการเกษตรนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นมีตัวที่มีความสำคัญครับ เพราะว่าตามประวัติศาสตร์เนี่ยครับ ปีหนึ่งเนี่ยคนตายเพราะว่ายุงหรือแมลงเนี่ยพวกเนี่ยเยอะมากแล้วก็ตามร้านอาหารหรือตามโรงแรมเนี่ย ถ้าเกิดมีแมลงสาบหลุดมาสัก 2-3 ตัวเนี่ยจะทำให้โรงแรมนั้นน่ะเหมือนเสียชื่อเลย แล้วก็รวมถึงพวก แมงวันอะไรพวกนี้ครับก็คือไม่ควร จะมีอยู่ตามพวกบ้านพักอาศัยตามโรงแรมหรือว่าตามท้องถิ่นนะครับ ก็ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นตัวที่คุ้มมากเลยนะครับ ในการที่เราจะซื้อมาเพื่อกำจัดแมลง เพราะตัวหนึ่งเนี่ยราคาก็อยู่ที่ประมาณ 59,000 ครับผมสามารถพ่นกำจัดแมลงได้หลายอย่างแล้วก็สามารถ เอาไว้ควบคุมโรคกำจัดแมลงกำจัดเชื้อโรคสามารถทำได้สารพัดทุกอย่างในการพ่นเลยครับ เพื่อชีวิตของเรานะครับชีวิตที่ดีกว่าของเรานะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเครื่องพ่นหมอกควัน SUPERFOG BW 25 หรือว่า Speed Fog BW 25 ซึ่งนำเข้าโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ